ประเทศบ่กินน้ำอันนี้น้ำประเทศแน่
อ่ะ ในคันหัวสบายดีพี่น้อง
ไม่ใหญ่แกงจะเฮ็ดหยังวะ
วันนี้ วันนี้ไม่ต้องทำอะไรกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินต่อ
เดี๋ยวมันขำลงไปไว้
อืม
เฮ้ยลุงกินหน่อยดิ
สบายดีพี่น้อง
ห้องเช้าเอื้อยในร้อยมันคือบ่ตื่นวะ
นอนบ่
ตายแล้วบ่จัก
จัก
เจ้าเอ้ย
คอยก็ได้ยินอยู่อ่อมๆอยู่
เนี่ยไปส่องผูกตั้งผูก
โอ๊ยไปอยากตั้งหันไปหาห้องน้ำนะ
ในปันผูกปนานผูกสีดำบาย เดี๋ยวนี้
บ่ต้องมาไล่กู
ก่อนสิหันเตียงมาเลยนะลูกสาวได
อย่าไปเทน
ลูกสาวโดน
หลังจะไม่ชุดมาแห้งเลยนี่
ไล่กูก็บ่หนี
สาครมาแม่กินข้าวนะ
ที่กูกับบลูกคือกันกูก็ได้
ขึ้นลูก
เฮ้ย
ไปไปไป
จะพักกันยังเคี้ยวหลุมๆอยู่บ่อ่ะแกงเฮ็ดอันสบายดีพ่อแม่เพ่อันหนึ่งเฮ็ดละโงกคะนะเฮ้ย
เอ้า
เป็นตาย่านเด้
กูรู้ว่าเขาอัน
พวกไปใส่สามติบ
เครื่องของป้า
ลอย
ฮะ
เห็นรถลายๆมากกูรู้ว่ามึงมาหา
บ่วงมันเลย
บ่วงเต็มแล้ว
นั่นสิเนาะ ตกใจว่าเสือมันในจาน
มาหาไผ
มันดำยังไปหาพระ
ไปซื้อ ต้องไปซื้อไหมมันอาจารย์ผู้ได้ตาย
อ้าว
โทรในได้โทรหาไผก็บ่ได้
ตายอีกแล้ว
อืม
ขึ้นลูกอะขึ้นมาแม่ไม่ป้อนเขามา
บ่ได้เอ๊ะกายวันอาจารย์
กินเขาเลยเรายาวออกมาจะแม่จะกินเด้อ
ฮะ ที่เมื่อคืนนี่น่ะบ่จัก
อ้าวพันทุ่ง
พ่อใหญ่อันนั้นได้เอาเงินเมื่อคืนนี่นะนี่เนาะทางแหวกอยู่นะทันแม่นได้
เอา คุณน่ะเข้าใจว่า
วันอาจารย์นะ
วันอาจารย์กันอันนั้น
เข้าใจว่าเขางานกรรมงานหยังเลย
ทันแม่นจักหนูก็ว่าคนคือหลายแท้เมื่อคืน
โอ้ยตั้งแต่เมื่อคืนเขาก็ใส่ตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละฮักเอาไป
อืม
บ่ก็สิแบบเมื่อคืนเขาขาวลายนะซ้อมใจนะ
ซ้อมใจ
ผสมกันหรือบ่พนัง
อืม
เฮ็ดนี่
ชมกันละอุ่น
แกงหน่อไม้พี่น้องเอ๋ย
คือยามนำหน้าเด้แม่หาเขาไปหากินกับอันบุคนา เงิบ
ตลาดต้มเฮ็ดเพื่องต้มเฮ็ดเพื่อง
แนมขึ้นมาแต่เทียงดราม่ากันนะ
เขาเลยมาหาย
อยากให้อยากให้อยากให้แม่ซ่า
อยากกิน
อยากกินข้าว
เสาร์เสาร์อาทิตย์แบบว่า <coughs> ขึ้นมากินข้าวอยู่เที่ยงเบิ่งหนัง
อืม จากจากวงวงพี่น้องเอ้ย
ก็อยากหัว
มันสุกอยู่เฮ็ดนี่
มาเลย
เจด้ามา
กินก่อนรถ
แท้แต่ว่าไปเอาที่สอง
มันบ่มีข้าว
อันใช่บ่มี
เฮ้ย มันกับทิ้นคุณได้อยู่บอลเนี่ยบ่
มากว่า
หึ
แต่บ่เชื่อมันจำ
เห็นมันปิดอยู่กำลังปิด
มามา
กำลังปิด
บอกแล้วว่าใส่คนผิด
ไว้ๆสิมาส่งนี่อยากเมื่อเลย
โอ้ยใส่มันไปเอามากินมารีบเขาในเฮือน
เมื่ออ้อย เออเข้าไปไปไปเมื่อ
นอนถีบกูอยู่เบิดคืน
มาบอกเจ้า
มันเราก็ถีบเพิ่นเฮ้ย
อยากเมื่อแล้ว
ยังก็ยังมาไหว้แท้ก็นอนคืนเดียวบอกละ
เอาว่าอยากเมื่อถ่ายคลิปกินข้าวแล้วสิมาส่ง
น้องดำ
ขึ้นมากินข้าวแล้ว
ดาราดังของซ่อง
มา
อะ
มาลง
ชอบน้องดำอ่ะขยัน
ไปว่าอย่าป้าอย่าปังป้าลุง
สุดท้ายน้องดำ
ผู้ไปอยู่ผู้
ดับ
ไม่มีใครดูน้องดำเลย
บอกบ่บ่ทันได้อยากเขากินล่ะ
เออไปแล้วจังเมื่อ
มีแม่กับแพงหนองน้ำมาแล้วผมก็มาถีบหนองน้ำกลางคัน
อย่าไปถิ่มน้องดำนะพี่น้อง
แม่เรากินหมดเพลเนาะ
เดี๋ยวความลำบากสิมาเยือนฮอดข่อยอีก
อืม
เดี๋ยวข่อยต้องไปแบกหมาคอให้เขาอีก
อ๋อที่ไหนนะ
บ่มีฮอดตั้งเนาะ
เก็บเลยจัง
เราไปใช้เฮือนเจ้าเขากันหนาของเฮือนหนึ่ง
หอยร้อย
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
อ้าวนั่งอ้อมรถ
ไปเก็บเสือมาแต่มาใส่เนาะ
มาพี่น้องเอ้ยเสือจากนอก
ใช้วิธีจับเอาดี
อ่าลุงกินหน่อยใส่เสือจากนอกน้องเอ้ย
มาจากบ้านนอก
อย่ามาอีกร้อย
บอก ก็เราจากประเทศนอก
ร้อยอย่ามาอีก
แกงหน่อไม้คือเป็นตาแซ่บแท้
เราเว่าเรื่องน้องดำกันยังบ่ทันจบพี่น้อง
เอาไปลูก
ซอยเซียซอยดันซอยซัพพอร์ตเบิ่งซองน้องดำในเด้อพี่น้องเด้อพอเขามีรายได้แน่อืมผู้จังสิบ่ต้องลำบาก
เออ
อายา
ไปแบกหน้าคอ อันนี้ว่าเรื่องจริงนะนี่
อืมแกงหน่อไม้แซ่บ
ไม่แกงเฮ็ดรวม
โอ้ย
คือบ่แกงเสียปวด
อืม
หึ
เอ้าอยากง่ายแรงหนัง
เรื่องหนึ่งนั่นแกง
มันคือยังเป็นยาอยู่
โอ้ยบ่ต้องกินนะอาเฮ็ดให้กินแล้วเว้านั่นนั่นนี่บัดจะให้ร้านเฮ็ดให้กินนั่นจุ้ยอยู่
ยานาบ่ได้กินธนาร้านเฮ็ดน่ะ
มาสร้างขีดเนาะสิให้เอื้อยเฮ็ดให้กิน
มันก็เป็นคือกัน
คิดใหม่เธอ
จมหอยแกยังบ่ทันใจ
เธอต้องคิดใหม่นะคะ
เออตก
อีร้อยกินข้าวกับหยังลอย
ก็แน่นางพอไปหมอเขาก็
แกงเห็ดหรือแกงหน่อไม้
เขาก็ยังเม่น
มีแต่จิ้มกับจี้กูโรย่านไพ่
แกงเฮ็ด
แกงเห็ดพี่เบื่อ
ใหม่หมอเขา
เฮ้ยพี่หน่อยมาแกง
เออสะดุ้งเลยสะดุ้งเลย
กินยากกินดี
หนึ่งเห็ดละโงกแกงเห็ดละโงกป่นเห็ดละโงก
ถ้าคอมึงอยากกินเด้อเฮ็ดละโงกเด้อ มึงหยุดเลยนะ
ลองมือก่อนนะ
ทำ
ไม่ได้กินแค่ซีมเฉยๆ
มึงกินก็กินดอกใหญ่
จางเลย
อันนี้ก็ป่นเห็ดละโงกเหรอวะ
อืมนี่ให้ยังงอกไว้
มีแต่เห็ดละโงกไปสิกินอีหยัง
อืม
แกงหน่อไม้กับขัวมดแดง
ข้างหน้าอย่าถู
เขาเจ้ามาขายเห็ด
เด็กกู ว่าเด็กกูเป็นมาไป
เขาเจ้ามาขายเห็ดบ่
เดี๋ยวเจดำ
เมื่อโลด
เมื่อเมื่อเมื่อแกงเฮ็ดกูเต็มกระโตกอยู่ทั่วมาพาห้าสแตกยังอีกอ้าว
มาหา
อา
บ่เป็นมาข้าววะสัง
อาอา
ลูกเจ๊ดับ
มาทุก
เชิญ
กูเลยว่าส่วนนั้นน่ะเอาเฮ็ดละโงกมาให้แม่ด้วยอีสิเหรอ
นี่หลังงงเลย
เอ้า
เฮ็ดแล้วรู้บ่ออกบ่อยู่บ้าน
บ่มันมัน
โอ้
มันบ่เผ็ดเนาะ
ออกแต่ในหมอนน้ำมันน้ำใหญ่
มันเผ็ด
โอ้
มันบ่ออกหรือบ่ได้ไปได้หาบ่ได้ไปหาหึ
มันออกเต็มทุ่งเออเต็มเต็มป่า
ข้อยผู้บ้านโคกเขายังไปหาอยู่พุ่น
อืม
ย่างขึ้นมาแหมคันย่างขึ้นมาลัดป่าน่ะเต็มกะตา
เฮ้ยกูอยู่บ้านโคกยังไปหาเห็ดอยู่ขั้นโคกอยู่
บ่ทางบ้านน้ำพองนะเขาไปหาทางป่าน่ะเด้ทางอันป่าอิหยังลงทางอันคลองนะทางนากะลายคือกันเขาว่าเฮ็ดน่ะ
เออ
ลองไปหาหน่อไม้
อืมทางเกาะหน่อไม้นั่นที่แรกนะว่าสิไปหาทางพุทธโอ้ยเขาว่าบรรณพองหาทางพุทธ
ป่าคอบมาห้วยค้อพู้นบ่
เอาไปก็บ่
อา
โดไป
เฮ้ยหนึ่งเฮ็ดจับแจวแซ่บแซ่บเอาเลย
จะสิกินตัวไหนนี่โอ้ย
มึงบอกใคร
อืม
เบิ่ง
บอกไม่ให้กูกินเธอบอกกูกิน
เรียกว่ามันมันเมียกูสิฝานมันเองหรอก
อันนี้เข้ากับแกงใส่เฮ็ดคือกัน
อืมแล้วบอยกินเห็ดละโงก อันนี้ก็น้ำไม้แกงเห็ดละโงก อันนี้ก็ป่นเห็ดละโงกหนึ่งเห็ดละโงกแกงเห็ดละโงก
นะ
กินแตะป่นนี่บ่มี
กินข้าวแดง
มินนี่คืออิ่มไวแท้
แค่หมูแดงก็แม่นขวดเห็ดละโงก
ให้กูกินกับไอ้
มาแล้วแม่ไอ้ต้น ลุงกินข้าวนี่
ไปหมอทางนี้
ว้าเตอะ เว้า เว้าม่วนอีหลี
ก็เดี๋ยวซื้อขนมมากิน เจ้ากับไปจะกินนะ
ให้ตัวทำแม่นมาตอบเลย
หยัง
จะกินนะ
หยัง
คำคำเลยอย่างทางอยู่ตายปลูกแขนโอ้ว่าทามมันเนาะ
อย่าโพดอย่าโพดแล้วอืมคุมอย่างสูง
มาขวด
ทมหน่อยเด้อเด้อ
นี่นะมีแต่มาไปคนน่ะ
ลูกสาว
จะมาแย่กลัวมาปล่อยนะ
บริงาน
ไม่อยู่ขางมันยังยังเลย
ดับเบิ ด
บักหน้า
กำลังสีดับกำลังพอดเหม็นอะ
มันมีไปแล้ว
โหดโพ
นี่อะไรเขาก็ไปขวัดเนี่ย
มันมีใด
สองตัว
งวนจะไปจังหวัด
มันบ่ได้กินหรอกหูมันเลิก
มา
อืมขวดแต่มันหนี
อืม
บริวาร
หนี่เบิด
ให้กูไปจองตัวนะคือบุไป
อุตส่าห์
ที่ชอบมันอยู่เรือน
พี่น้อง
อืม
เฮ็ดละโงก
เป็นที่อย่าง
มันสุกนะเจดำ
โอเคพอจูก็ลองชิมเหรอ
อืมมันใหญ่ต่างเห็ดแกงมัน แกงมันไม่เจ็บผักขามเหาะมะขาม
แม่นบ่
อืมหัว
อืม
แล้วเห็ดสมมัน
อืม มันนั่นจืด
สมมะขาม
บอกไปยัง
โอ้โฮ
เฮ็ดเลย
หาเว้า แม่ย่านาง
ก็มันนี่นะกับข้าวนั้นมีแต่อย่างละครึ่งมันหลายโพดเมนูนะ
อืม อันนี้แหละ
เป็นแฉะ
ให้ว่าจะกินหนึ่งอืม
อืมให้ว่าอยากกินอะ
ให้ว่าหนึ่งแล้วจะดำ
บ่ได้ว่ากิน
ไม่ได้กินถึงจากอันเลยค่ะ
บ่ได้ว่ากินป่นบ่
อืมมากินแล้ว
อย่าบอกนะว่ามือแรงแกงเฮ็ดเนี่ยนะซูหืม
เดี๋ยวมาสิสาย
ก็แกงเฮ็ดตัวเก่านั่นแล้ว
แต่ก็ยังมาหายนั่น
มีเห็นตัวเก่าเนาะ
บอกเป็นตาสั่งแท้ๆผีอืดว้าวเลยโอ้ย
อืดอืดอืด
สู้กับบ่หายก็ไม่กูกินแนะนำแค่คุยกันนะสู้
น้ำลำไยนะ
อืม
บ่เอาน้ำลำไย
บ่ได้กินแต่กูดอก
อืม
เอาน้ำมะพร้าวพุ่น
ฝนสิมาเลย
มึงคือบ่หายขึ้นมาให้แม่มึงน่ะงัว
ว่า
หืม
มันเบิดก่อนมันหายว่าท่านมันคนร้ายพูด
ฝน ฝนสิมาเลย
เมื่อเมื่อก็ยังบ่ได้กินนะ
มึงไปเปิดอยู่บ่ตู้เย็นแม่มึงนะเฮียงน่ะมีครบ
น้ำแต่ให้นะเก้น
น่ะแต่กาแฟจังหวะมันบูดบ่บ่จักกาแฟน่ะก็ได้
น้ำเก๊กฮวยกาแฟ กาแฟกับกาแฟทรงอันนั้น
อืม
กาแฟน้ำมันเฮือนดองนะเฮ้ย
อ่า
มานั่ง ใช้ปรุงนะ อืม
คิดผิดซะก่อนกูจะสิเว้ากูอายอายกูอายจนบ่กล้าแนมมองหน้าเขา
เออ
ฮิว
มาคือเลย
เฮ้ยเมื่อคืนนี่
อันก็อยากอายนะฮะเอ้ยก็ทำท่าแบบ
ลาเลยพี่น้อง ขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งพ้อกันใหม่คลิปหน้า
ทำท่าแบบบ่แนมมองเขาอีกอายแห้งแบบ
สบายดี
อาย